สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นงานกรอบ เลี่ยมกันน้ำมานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันรายการที่หนึ่งเลยนะคะ ได้มาหลากหลายหลวงพ่อเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจกันนะคะ เดี๋ยวหนูมาเริ่มรายการที่หนึ่งให้ดูเลยนะ เป็นไอ้ไข่โรงยาแบบนี้มานะคะ รายการที่หนึ่ง เป็นเหรียญไอ้ไข่นะคะ เป็นเหรียญ กลมแบบนี้เลยส่องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นงานโรงยาสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ พิเศษไปเลยเหรียญละสามร้อยบาท เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะ ต่อไปรายการที่สอง เป็นไอ้ไข่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่รายการไอ้ไข่นะ เป็นงานลงยาด้วยนะคะพี่ เป็นงานลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูหน้ากันใกล้ๆชัดๆเลยนะ อันนี้เป็น รายการที่สองนะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะ เป็นของวัดศรีมาประสิทธิ์นะคะ วัดศรีมาประสิทธิ์นะ รุ่นรวยไม่เลิกนะพี่ รุ่นรวยไม่เลิกนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะสามร้อยบาทนะคะ ลงยาสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สามเป็นโรงยาสีขาว โรงยาสีขาวนะคะ รุ่นรวยไม่เลิกนะพี่ วัดศรีมาประสิทธิ์ นะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช อันนี้เป็นเหรียญที่สามนะ เหรียญละสามร้อยบาทนะคะ เหรียญละสามร้อยบาทเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แบบนี้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นงานสามสี เป็นงานสามสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆกันนะ ส่องให้ดูหน้าใกล้ๆกันเลยนะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นงานสามสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ องค์นี้รายการที่สี่ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะ ต่อไปรายการที่ห้า ต่อไปรายการที่ห้า เอาเป็น หลวงพ่อพัด เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นหลวงพ่อพัด เป็นงานสองสี สองเค แบบนี้นะพี่ สีเงินสีทองแบบนี้เลยนะคะ ส่องหน้าท่านให้ดูชัดๆเลยนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะคะ รวยเมตตาบารมีนะพี่ รวยเมตตาบารมีนะคะ เหรียญนี้ขอที่ สี่ร้อย บาท เหรียญนี้ขอที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นงานสองสีนะ เอาเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ อันนี้เป็นงาน สามเค เป็นงาน สามเค หลวงพ่อพัด ตัวเลขสวยด้วยพี่ ตัวเลขเลขโค้ดที่ สิบแปด นะพี่นะ เป็นงาน สามเค หน้าหลวงพ่อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้ขอที่ สี่ร้อย บาท องค์นี้ขอที่องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่หก อันนี้ ต่อไปเป็นรูปหล่อ เป็นรูปหล่อองค์นี้ของหลวงปู่มหาศิลา ผิวแดงๆสวยๆแบบนี้เลย ซูมให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ เป็นรูปหล่อ องค์นี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทนะคะ องค์นี้น้องขอที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ศิลานะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะ เลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยนะคะ เลี่ยมกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะพี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่แปด องค์ที่แปดเอาเป็นหลวงปู่มหาศิลา เหนือดวง องค์ละ สี่ร้อย บาท ส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ ผิวสวยมากเลยค่ะ ผิวสวยมากเลย เหรียญนี้ ออกแบบสีเขียวๆนะพี่ เขียนว่าเหนือดวงนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกัน มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อนะ องค์นี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้งานเลยนะ น้องขอองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ องค์ละ สี่ร้อย บาท รายการที่แปดนะคะ อันนี้เป็นรายการที่แปดนะ วันนี้ก็ได้มาไม่กี่เหรียญเองนะคะ หลวงปู่ศิลานะ องค์นี้เป็นเหนือดวงเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญสีเงินนะพี่ เป็นเหรียญสีเงินส่องให้ดูหน้าท่านใกล้ๆกันเลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะพี่ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ก็สวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นตัวยันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่เก้า องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการที่เก้า องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะ เป็นคนละเหรียญกันนะคะ คนละเหรียญกันนะ เดี๋ยวส่องให้ดูหน้าท่าน ชอบหน้าแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ ชอบแบบไหนให้เลือกแบบนั้นนะพี่ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบ ส่องให้ดูด้านหลังกันนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ อันนี้เป็นองค์ที่สิบนะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ด เป็นหน้าหลวงพ่อตรงๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นหน้าหลวงพ่อตรงๆแบบนี้เลยนะ ถ้าถ้าองค์ไหนมีกล่องน้องให้กล่องไปด้วยนะคะ ถ้าองค์ไหนมีกล่องน้องให้กล่องไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลวงปู่มหาศิลารายการที่สิบเอ็ดนะคะ ก็ดูให้ชอบใจถูกใจนะ หน้าคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ ส่องให้ดูด้านหลังกัน มาส่องให้ดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาท องค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนแบบนี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะพี่ องค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญที่สิบสองนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหนให้แจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะ จดหมายเลขแล้วแจ้งน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ชมได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสาม เป็นรูปหล่อ อันนี้จะองค์ใหญ่กว่าองค์แรกนะ องค์นี้เป็นเนื้อสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อสีเหลืองๆแบบนี้นะ รายการที่สิบสามนะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ องค์ละสี่ร้อยบาท องค์ละสี่ร้อยบาท เลี่ยมกันน้ำสวยๆ เงาๆแบบนี้เลยพี่ หน้าหลวงพ่อคมๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามนะ องค์ละ รายการที่สิบสาม องค์ละสี่ร้อยบาท แล้วก็เอาเป็นหลวงปู่แสน มาดูกันเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่แสนนะคะ องค์นี้น้องเปิดที่สี่ร้อยบาทเหมือนกัน รายการที่สิบสี่นะ เป็นเต่ารุ่นเจ้าสัวนะคะ เป็นหลวงปู่แสนวัดหนองจิกนะคะ เรียมกันน้ำสวยๆมาแบบนี้เลย เดี๋ยวดูเลขโค้ดให้นะคะ องค์นี้มีเลขโค้ดมาด้วยนะคะ องค์นี้เลขโค้ดสองสามสี่ อ้าว เลขโค้ดเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้น้องเปิดแค่สี่ร้อยบาทราคาแบ่งปันเลยนะ องค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้าเป็นสีทอง เนื้อสีทองอันนี้มีขอบมาด้วย มีขอบเหรียญแบบนี้มาด้วยนะพี่ ซูมให้ดูกันนะคะนี่ อันนี้เขามีขอบเหรียญมาด้วยเป็นเต่านะ เต่ารุ่นเจ้าสัวหลวงปู่แสนนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกัน อันนี้มีเลขมาด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลย ห้าเจ็ดสอง นะ ห้าเจ็ดสอง นะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่แสนนะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ วัดบ้านหนองจิกนะคะ เปิดราคาแบ่งปันสวยๆเลยที่ สี่ร้อย บาท รายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบหก เอาเป็นเหรียญอาแปะมังกรแบบนี้เลย เป็นเหรียญอาแปะมังกรแบบนี้เลย ส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูหน้าท่านกันนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเนื้อชุบทอง เป็นเนื้อชุบทองสวยๆแบบนี้ น้องขอที่เหรียญละห้าร้อยบาท ด้านหลังมียันชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่ อันนี้รุ่นรวยทางเดียว อ่า รวยทางเดียวด้วยนะคะพี่ รวยทางเดียวด้วยเลขโค้ด แปดสี่สาม นะคะ แปดสี่สาม องค์นี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะ องค์นี้อาแปะองค์นี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ๆลองดูนะ ให้ชอบใจถูกใจนะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบหก ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญเพ้นเสมือนจริง หลวงปู่อิ่ม หลวงปู่อิ่มนะคะ หลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ เป็นงานหน้ากากเพ้นเสมือนจริงแบบนี้เลยนะคะ โรงยาสีเขียว องค์นี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะคะ งานโรงยาด้านหลังเป็นปิดตาพังประการแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นปิดตาแบบนี้นะคะ เลขโค้ดสองตัว ห้าสามนะ เป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะ ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปด เป็นรายการที่สิบแปด อันนี้เป็นหลวงปู่อิ่มเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นมหาอำนาจ ต่อกันเลยนะคะพี่ เป็นรุ่นมหาอำนาจนะ เป็นรุ่นมหาอำนาจหลวงปู่อิ่มนะคะ องค์นี้เลยนะ เป็นหน้ากากเพ้น เป็นหน้ากากเพ้นแบบนี้เลยนะคะ องค์ละห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ อุ้ย เลขโค้ดเลขตัวเดียวเลขสามนำเลิกด้วยนะพี่ อ่า เลขสามเลยนะ ตกใจเลขตัวเดียวเนี่ย โอ้โห สวยเลย สวยอีกแล้วองค์นี้ รายการที่สิบแปดนะคะห้าร้อยบาท รายการที่สิบแปด ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า เป็นหน้ากากสนิมเขียว แต่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีขอบอะ เป็นเหรียญมีขอบมาแบบนี้เลยนะ งานหน้ากากสนิมเขียว อ่า เขาเรียกกันแบบนั้นนะคะ จะเรียกว่าอะไร ไม่ตัดขอบ อ่า เขาจะเรียกไม่ตัดขอบก็ได้นะ เหรียญมหาอำนาจหลวงปู่อิ่มนะ วิด้านหลังเป็นทองอะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองปั๊มมาในเหรียญเลยนะ ด้านหลังเป็นแผ่นทองปั๊มมาในเหรียญเลขโค้ดเก้าเจ็ดนะคะ องค์นี้ก็ห้าร้อยบาท องค์นี้น้องก็เปิดที่ห้าร้อยบาทนะคะ สวยเลยนะพี่ สวยเลยนะ เลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ รายการที่ สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อิ่ม เป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มแบบนี้เลย เพ้นเสมือนจริงโรงยาส้ม โรงยาส้มแล้วก็มีเขียวน้ำเงิน อ่า มีหลายสีด้วยนะคะ แถมเพ้นเป็นหน้ากากเพ้นด้วยนะพี่ เป็นหน้ากากเพ้นด้วยนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังกันเลขโค้ดแปดห้า ด้านหลังเป็นปิดตาพังประการนี่เขียนชื่อหลวงปู่เลยนะ หลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุโธ วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แบบนี้เลยนะ เหรียญแบบนี้เลย เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหรียญซาติน อ่า เรียกแบบนั้นนะ ตามในกล่องเขียนมานะพี่ ตามที่ในกล่องเขียนมานะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบ ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด เอาเป็น นี่ ไหนๆก็อยู่ในในกล้องละ เอาเป็นหลวงปู่โต๊ะหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลย โรงยาธงชาติ เขาเรียกว่าธงชาติเฉียง อ่า ธงชาติเฉียงนะพี่ หลวงปู่โต๊ะหน้าสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะ หน้าใหญ่ๆเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รุ่นเงินล้านด้วย รุ่นเงินล้านเลขโค้ดหนึ่งศูนย์นะคะ เป็นยันด้านหลังแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะคะ องค์นี้น้องให้พิเศษไปเลยที่ห้าร้อยบาท พิเศษเลยที่ห้าร้อยบาทนะคะ โรงยาธงชาติด้วยนะพี่นะ โรงยาธงชาติมาด้วยนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ มีมาหลายเหรียญเลยนะ รุ่นนี้นะ มีมาหลายเหรียญเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าชัดๆ โอ้โห อันนี้ยิ่งเป็นผิวแบบนี้คือหน้าคมชัดมากเลยพี่ ผิวแบบนี้หน้าคมชัดมากเลย หน้าหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดถ้ำสิงโตทอง รุ่นเงินล้านนะ รุ่นเงินล้านนะคะ ด้านหลังเขาก็เพ้นมา โอ้โห เลขโค้ดตัวเดียวเลขโคตรสวยเลยพี่ เลขเก้า เลขเก้าด้วยนะพี่องค์นี้นะ น้องเปิดที่ห้าร้อยบาท โคตรคุ้ม บอกเลยได้พระหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขโค้ดเลขเก้านะพี่นะ เลขโค้ดเลขเก้าด้วยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะพี่ อันนี้ได้มาก็ยังไม่ได้ไปส่องดูเลขโค้ดส่องอะไรเลยนะ ก็มาขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆดูกันเลยแต่เช้าเลยนะพี่นะ มาขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆดูกันแต่เช้าเลยนะคะ แค่แยกว่าเอ้ยเนื้อ แค่แยกเนื้อเงินออกเฉยๆอะพี่ เพราะเนื้อเงินจะราคาสูงจะเอาไปไว้ท้ายๆนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นองค์ที่ยี่สิบสาม เป็นโรงยาสีน้ำเงิน เป็นเนื้อกระไหล่เงินนะเลขโค้ด เอ่อ ขอดูแป๊บหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เอ้า เลขโค้ดเหมือนกันเลยนะพี่นะ หนึ่งศูนย์นะคะ กระไหล่เงินรุ่นเงินล้านนะคะ โรงยาสีน้ำเงิน โรงยาสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โรงยาสีน้ำเงิน โรงยาจีวรสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะ น้องขอที่ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ เป็นงานลงยาสองสี มีมังกรอยู่ด้านหลังด้วย อ่า เป็นเหมือนปีมังกรอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ มีมังกรอยู่ด้านหลังด้วยนะ องค์นี้ลงยาสองสี หน้าสวยๆแบบนี้เลย มีฝังพลอยมาด้วย มีฝังเม็ดพลอยมาด้วยนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะ น้องขอที่ห้าร้อยบาท เหรียญละห้าร้อยบาทนะคะ เนื้ออัปปาก้าออ่างนะ เลขหนึ่งศูนย์อีกแล้ว อู้ สงสัยว่าเจ้าของต้องเกิดวันที่สิบแน่เลยพี่ สะสมมาได้แต่เลขสิบนะคะ หลวงปู่โตรุ่นเงินล้านนะ หลวงปู่โตรุ่นเงินล้านนะคะ องค์นี้ องค์ละห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า เป็นเหรียญ สองเค เป็นเหรียญ สองเค หน้าหลวงพ่อเดิม เขียนว่าเศรษฐีชินบัญชรนะ เขียนว่าเศรษฐีชินบัญชร อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ งาน สองเค ลงยาธงชาติ งาน สองเค ลงยาธงชาติทั้งสองด้านเลยนะพี่ ลงยาธงชาติทั้งสองด้านเลยนะคะ เหรียญนี้น้องขอที่แปดร้อยบาท เหรียญนี้น้องขอที่เหรียญละแปดร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะดูให้ชอบใจถูกใจนะคะเป็นเนื้อ สองเค นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก เป็นล็อกเก็ต เป็นล็อกเก็ตนี่ไงหลวงปู่อิ่มพี่ หลวงปู่อิ่มนำเลิกอุ้ยเลขโค้ดตัวเดียวอีกแก โหมีแต่เลขสวยๆทั้งนั้นเลยชุดนี้เลขหกนะนำเลิกด้วย ยิงนำเลิกมาด้วยนะคะเป็นงานล็อกเก็ตหลวงปู่อิ่มนะ หน้าท่านก็ประมาณนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ ห้าร้อยบาท องค์ละห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกองค์ละห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ด เป็นหลวงพ่อทองสุข อ่าเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อทองสุขนะคะ อยู่วัดโนนสะอาดจังหวัดศรีสะเกษ อ่าเผื่อพี่ๆรู้จักนะเป็นเต่ารุ่นแรกด้วยนะ เป็นเต่ารุ่นแรกด้วยนะคะเหรียญนี้ ด้านหลังมีโค้ดนะคะเก้าสี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองสุข น้องเปิดให้ราคาพิเศษ ที่ห้าร้อยบาทนะคะ เปิดพิเศษที่ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระผง หลวงพ่อสว่าง เป็นพระผงหลวงพ่อสว่างมวลสารมาแบบนี้เลย ด้านหลังมีมวลสารแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อสว่างวัดบ้านหนองจิก แสนสว่างรับทรัพย์นะพี่ หลวงพ่อสว่างนะน้องขอแบ่งปันพี่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะพระผงองค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะพี่กันน้ำเลยนะ หลวงพ่อสว่างนะ อยู่วัดเดียวกับหลวงปู่แสนนะพี่ อยู่วัดเดียวกับหลวงปู่แสนเลยนะคะ อันนี้ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าองค์นี้ฝังตะกรุดมาสามดอกเลยนะพี่ องค์นี้ฝังตะกรุดมาสามดอกเลยน้องแบ่งปันไปเลยที่ราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ลองดูนะพี่ลองดูนะว่าชอบองค์ไหนนะแต่องค์นี้ด้านหลังก็มีมวลสารประมาณนี้เลยนะ ด้าน ขององค์นี้นะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะวัดบ้านหนองจิกนะพี่อยู่วัดเดียวกับหลวงปู่แสนเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะ ต่อไปรายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบเป็นเนื้อสนิมเขียว เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยหลวงปู่อิ่มนะ เหรียญเสมาหลวงปู่อิ่มนะคะ เลขโค้ดหกเจ็ด อ่าเรียงซะด้วยสี่หกเจ็ดนะคะ แบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะ ส่องให้ดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะพี่ ส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่สามสิบนะ เปิดที่สามร้อยบาท เปิดที่สามร้อยบาท ผิวสวยๆแบบนี้น้องเลี่ยมกรอบมาให้แล้ว เอาแค่สามร้อยบาทพอนะคะ รายการที่สามสิบ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด เป็นหลวงปู่มหาศิลา เป็นหลวงปู่มหาศิลา องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาท องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะ เป็นรูปหล่อเลี่ยมกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง มีเหรียญยืนอีกหนึ่งเหรียญนะพี่ เหรียญยืนหลวงพ่อยืนแบบนี้นะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย พระพุทธเจ้าสิบชาติ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ศิลานะ องค์ที่สามสิบสองนะคะ องค์ที่สามสิบสองน้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบสาม เป็นสมเด็จหลวงพ่อพัด เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อพัด ผิวสวยๆแบบนี้เลย มีเขาเรียกว่ามวลสารทองทองแบบนี้มาด้วยนะ เป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อพัดนะคะ ส่องให้ดูด้านหลัง เขียนว่าสมเด็จไตรมาสหกห้านะพี่ วัดห้วยด้วนนะคะ วัดห้วยด้วนนะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยบาท องค์นี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ ดูดิโคตรสวยเลยพี่ ดู โอ้โห เห็นความสวยอะรายการที่สามสิบสามนะ สี่ร้อยบาทนี่ ขยับปุ๊บแบบสวยมากเลย เล่นไฟมากเลยพี่ เนี่ย สามสิบสามนะคะ สี่ร้อยบาท ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่เป็นหลวงปู่อิ่มนะคะเป็นปิดทองมานะพี่เป็นปิดทองเขาเรียกเขาเขียนว่าปิดทองคำแท้อ่าปิดทองคำมานะคะ หลวงปู่อิ่มนะ ด้านหลัง อันนี้เลขหนึ่งสี่หนึ่งนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มหน้าชัดๆเลยนะพี่ หน้าชัดๆตาคมๆใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้น้องเปิดที่ สี่ร้อยบาทพอ แบ่งปันพี่ๆเลยองค์นี้สี่ร้อยบาท เนื้อสวยมากเลยนะคะ ปิดทองได้ขึ้นมากเลยนะพี่นะ องค์ที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไป สามสิบห้า เป็นน้ำเต้าสีฟ้า เป็นน้ำเต้าสีฟ้าแบบนี้ ของหลวงพ่อพัดนะพี่ เป็นของหลวงพ่อพัดนะคะ รายการนี้เป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์ สวยอะ สวยน่ารักมากเลยพี่ แบ่งปันไปเลยที่สามร้อยบาท แบ่งปันไปเลยที่สามร้อยบาท มีมาชิ้นเดียวด้วย มีมาชิ้นเดียวด้วยนะคะ องค์นี้นะสามร้อยบาท น้ำเต้าเรียกทรัพย์หลวงพ่อพัดนะคะ รายการที่สามสิบห้านะ ต่อไปรายการที่สามสิบหก เป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาหลวงพ่อพัดนะคะ เขียนชื่อหลวงพ่อนะ ปุญญากาโมนะพี่ เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อพัดนะคะ เลขหนึ่งเก้าสองหกวัดห้วยด้วน ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ มีเขียนชื่อหลวงปู่พัดมาด้วยนะคะ เป็นพระปิดตานะ องค์นี้น้องขอที่ สามร้อยบาทพอ องค์นี้น้องให้พิเศษที่สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ด รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลา เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ ดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆชัดๆกันไปเลยนะพี่ เหรียญนี้ เขียนว่าสองห้าห้าหนึ่งนะคะ เหรียญนี้นะสองห้า เหรียญสองห้าห้าหนึ่งนะคะ องค์นี้ขอที่ หกร้อยบาท องค์นี้น้องขอที่หกร้อยบาทเลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้นะคะ ขอที่หกร้อยบาท แบบนี้นะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปด เป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินหลวงพ่อพัดหน้าสวยๆแบบนี้เลย มีมังกรรออ้อมรอบหลวงพ่อแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญพญาเต่านะ ฝังพลอยมาด้วยนะ เป็นเนื้อเงิน โคตรเศรษฐีนะคะ เป็นเต่าโคตรเศรษฐีนะพี่ หลวงพ่อพัดนะ เลขโค้ด เลขโค้ดสี่ห้า เลขโค้ดสี่ห้านะคะ ตัวอักขระยันต์ชัดเจนทุกตัวเลยนะพี่นะ นี่นะคะ ดูความสวยนะ มีมังกรแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าหลวงพ่อพัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้น้องเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหรียญนี้น้องแบ่งปันเบาๆเนื้อเงินนะพี่นะ เนื้อเงินนะคะ องค์นี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะคะ รายการที่ สามสิบแปด นะ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า สอง สี่ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า เป็นเหรียญแบบเดียวกันเลย เป็นเหรียญแบบเดียวกันเลยนะ น้องเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เลขโค้ด เก้าสิบสาม องค์นี้เลขโค้ดจะ เก้าสิบสาม นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รายการที่ สามสิบเก้า นะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ต่อคมๆแบบนี้เลยนะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินด้วยนะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อเงินด้วยนะ เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินพญาเต่านะคะ เป็นหน้ากากทองคำนะพี่ เป็นหน้ากากทองคำนะคะ องค์นี้นะ หน้ากากทองคำ องค์ละ สองพันห้าร้อย บาท องค์ละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่หัวขาและก็หางนะคะ เป็นชุบ เป็นชุบทองนะคะ เป็นชุบทองมานะคะ ขอบๆนะ แต่ที่เหรียญเนี่ยคือเป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ องค์นี้นะ พญาเต่าโคตรเศรษฐีหลวงพ่อพัดนะ เป็นพญาเต่าโคตรเศรษฐีหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้ สองพันห้าร้อย บาท องค์นี้น้องเปิดที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ หน้าหลวงพ่อคมๆจมูกร้อยแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการที่ สี่สิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ก็จะหาพระสวยๆ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ